คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องราวรรณ์ k ค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยฮานอย ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์มาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ สามนอยแล้วก็ลาวสตาร์เนาะค่ะพี่น้อง ในงวดประจำวันที่ 13 ตุลา 2563 ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์เลยค่ะ 13 ตุลา 63 สามนอย พิเศษ ปกติ VIP วิ่งรูด 1 ตัวเจาะก็มี 13 14 15 16 01 19 แล้วก็มีตัวเจาะ 3 ตัวค่ะพี่น้อง 714 615 916 อาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้คือฮานอยของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้อง ของอาจารย์เพิ่นจะเฮ็ดออกมาร่วมกันสามนอยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ไปเบิ่งลาวสตาร์ของอาจารย์ต่อเลยค่ะ 13 ตุลา 63 ลาวสตาร์ VIP วิ่งรูด 9 ชุดตัวเลขก็มี 90 91 98 97 95 96 แล้วก็มีชุด 3 ตัวค่ะ ก็มี 492 496 497 อาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของอาจารย์ บ่ว่าจะเป็นลาวสตาร์หรือว่าฮานอยเนาะค่ะ สามนอยค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภรวยๆ ซุมื้อเด้อค่ะ โชคดีทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ